กลับกลายเป็นว่าหนังภาคนี้นะคะ ดึงเอาจุดเด่นของตัวเองมาใช้กับตัวหนังค่อนข้างน้อยค่ะ แต่กลับเลือกเสริมฉาก action โชว์พลังวิเศษนะคะ รวมไปถึงสัตว์ประหลาดเข้ามาแทนที่ค่ะ ซึ่งมันดู สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์มีชื่อเรื่องว่าชาแซม 2 จุดเดือดเทพเจ้า
เอาละสถานการณ์เป็นอย่างนี้ธิดาแห่งแอตลาสกำลังมาตามล่าพวกเรา
เด็กพวกนั้นขโมยพลังของเทพเจ้า จงคืนพลังให้กับเราเจ้าหนู
อยากทวงพลังคืนเหรอ ก็เข้ามาเลย
Started from the bottom, now the whole team.
เป็นที่คู่ควร เจ้านี้
เราจะจบมันเดี๋ยวนี้
Started from the bottom.
ชาแซม
ก็เป็นหนัง action ซูเปอร์ฮีโร่นะคะของทางฝั่ง DC ค่ะ ที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของการเป็นหนังฮีโร่ที่ผสมกับ Coming of Age ได้ถูกจริต และก็สร้างความประทับใจมาแล้วในปี 2019 กับชาแซมภาคแรกค่ะ กลับมาภาคนี้นะคะก็เป็นการเล่นใหญ่กว่าเดิมค่ะ เมื่อเหล่าวัยรุ่นนะคะเริ่มโตขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะวายร้ายภาคนี้ค่ะ โหดแล้วก็พละกำลังมหาศาลเพราะเป็นถึงเทพเจ้าค่ะ จึงกลายเป็นภารกิจครั้งใหญ่นะคะที่ท้าทายมากๆสำหรับพวกเขา ชาแซมภาคนี้ค่ะยังได้เดวิดเอฟแซนเบิร์กนะคะ ผู้กำกับคนเดิมค่ะ มากำกับภาคนี้ด้วยค่ะ ตัวหนังนะคะมีความยาว 2 ชั่วโมง 10 นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ ชาแซมภาคนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของชาแซมค่ะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ต้องเผชิญหน้ากับวายร้ายตัวใหม่ค่ะ อย่างบุตรสาวทั้ง 3 ของเทพแอตลาสค่ะ ที่เดินทางมายังโลกมนุษย์ เพื่อตามหาเมล็ดพันธุ์ในการสร้างอาณาจักรที่ล่มสลายไปให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงจุดประสงค์แอบแฝงบางอย่างค่ะ ที่ต้องการที่จะยึดครองโลกด้วย งานนี้นะคะชาแซมจะต้องปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องโลกให้ปลอดภัยจากมือของเหล่าเทพผู้ชั่วร้ายนี้ให้ได้ค่ะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องไปดูกันเองในภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ ถือว่าเป็นหนังที่ดูได้เพลินๆค่ะ ไม่ได้ดีงามอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะ อยู่ในระดับกลางๆค่ะ แต่ถ้าเทียบกันกับหนังภาคแรกนะคะ ส่วนตัวเนี่ยชอบภาคแรกมากกว่าค่ะ ด้วยความที่ภาคนี้นะคะ ค่อนข้างเน้นไปที่สเกลเรื่องราวที่ใหญ่ขึ้น ดูหนักและจริงจังมากกว่าเดิม รวมไปถึงการเล่นประเด็นดราม่าครอบครัวนะคะ ที่ชงกันมาแบบไม่ถึงเครื่อง มุกตลกของแก๊งวัยรุ่นค่ะ ที่ชวนให้คนดูบันเทิง ภาคนี้กลับ drop ลงอย่างชัดเจนค่ะ กลับกลายเป็นว่าหนังภาคนี้นะคะ ดึงเอาจุดเด่นของตัวเองมาใช้กับตัวหนังค่อนข้างน้อยค่ะ แต่กลับเลือกเสริมฉาก action โชว์พลังวิเศษนะคะ รวมไปถึงสัตว์ประหลาดเข้ามาแทนที่ค่ะ ซึ่งมันดูซ้ำซากแล้วก็จำเจ ไม่แตกต่างจากหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปค่ะ ชาแซมภาคนี้ค่ะยังเสริมด้วยตัวละครใหม่ๆมากมายเลยค่ะ ซึ่งเดิมทีนะคะก็เยอะแยะเต็มไปหมดอยู่แล้วค่ะ จึงทำให้การเฉลี่ยบทนะคะทำออกมาได้ไม่ดีนักค่ะ รวมไปถึงการเปิดประเด็นดราม่าของบิลลี่แบสสันค่ะ ในการเลือกที่จะเติบโตในแบบของตัวเองน้อยลงกว่าภาคก่อน แถมปัญหาบางอย่างนะคะที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็เป็นการอัดใส่เข้ามาแบบลอยๆค่ะ จนคนดูเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงปมประเด็นตรงนั้นว่ามันเป็นปัญหาจริงๆค่ะ แต่ที่เราเห็นชัดมากๆเลยนะคะ ก็คงจะเป็นบทบาทของเฟรดดี้ค่ะ เด็กชายที่พิการไม่สมประกอบนะคะ กลับมีบทบาทที่สำคัญแล้วก็ดูมีมิติมากกว่าบทของบิลลี่ค่ะ ฉาก action ค่ะ ภาคนี้เนี่ยเน้นไปที่ความอลังเวอร์วังของสถานการณ์นะคะที่เล่นใหญ่ระดับยึดโลก แถมยังต้องต่อสู้กับเหล่าสายเทพนะคะที่พลังเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจค่ะ ส่วนตัวนะคะชอบพลังของแอนเทรียค่ะ ที่สามารถควบคุมแกนโลกได้ บอกเลยนะคะว่าพลังนี่โคตรเทพเลยค่ะ มันทำให้งานภาพเนี่ยออกมาสวยแปลกตาดีค่ะ แล้วก็ทำให้คนดูนะคะ รู้สึกตื่นตาไปกับการหมุนแบบไร้ทิศทางค่ะ แอบทำให้นึกถึง Doctor Strange อยู่หน่อยๆเหมือนกันนะคะ ส่วนงาน CG ค่ะทำออกมาได้สวยเนียนตาค่ะ ทั้งในโหมดกลางคืนและก็โหมดกลางวัน ฉากปะทะกับมังกรในช่วงท้ายค่ะทำออกมาได้อลังการค่ะ แต่ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยสนุกแล้วก็ลุ้นสักเท่าไหร่กับฉากต่อสู้ในช่วงสุดท้ายค่ะ ส่วนการแสดงนะคะ ภาคนี้เนี่ยกลับรู้สึกว่า Jack Dylan Grazer นะคะในบทของเฟรดดี้ค่ะ มันดูดีจังเลยค่ะ ทั้งสดใสแล้วก็ดูแบบจิตใจกว้างนะคะ แถมมีเสน่ห์ด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เคมีโคตรลงตัวกับน้อง Rachel Zegler เลยค่ะ ในบทของแอนเทรียค่ะ โคตรดูมีเสน่ห์ตั้งแต่ซีนแรกเลยนะคะที่ออกมาค่ะ ยิ่งตอนในซีนที่ใส่ชุดเทพพลังสีทองนะคะ แล้วน้องเนี่ยปล่อยพลังออกมาในการหมุนแกนโลกนะคะ โอ้โห ท่าทางและก็ลีลาเนี่ยสะกดคนดูได้ดีมากๆเลยค่ะ รวมๆแล้วนะคะก็เป็นหนังที่ดูได้เพลินๆค่ะ แล้วก็เสพง่ายไม่ต้องใช้ความคิดเยอะ ปล่อยใจ enjoy ไปกับตัวหนังเรื่อยๆนะคะ แม้การเล่าเรื่องและตัวบทค่ะ ดูจะเป็นปัญหาใหญ่ที่หนังเนี่ยทำออกมาได้ไม่ดีนัก แต่การอัดใส่ฉาก action ผสมมุกตลก ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีประมาณนึงค่ะ ตัวละครใหม่อย่างแอนเทรียค่ะ สร้างความประทับใจไม่น้อยในการใช้พลังเทพ งาน CG ตะการตาค่ะ ที่สำคัญนะคะ ฉากท้ายๆของหนังสร้างความประทับใจไม่น้อยให้แก่คนดูสำหรับฉากเซอร์ไพรส์นะคะ ที่ทุกคนต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนค่ะ ไม่บอกหรอกนะคะว่าใครมา นอกจากนั้นนะคะ หนังจบอย่าเพิ่งลุกค่ะ เพราะเขามี end credit 2 ตัวนะคะ และที่สำคัญเนี่ย มันสำคัญกับทิศทางของชาแซมมากๆเลยค่ะ สำหรับชาแซม 2 นะคะ จุดเดือดเทพเจ้านะคะ ขอให้คะแนนไว้ที่ 6.5 เต็ม 10 ค่ะ การเล่าเรื่องและบทนะคะ drop ลงจนน่าเสียดายค่ะ Rachel Zegler นะคะ เสริมรสชาติให้กับฉาก action ดีงามกว่าเดิมค่ะ เสน่ห์ของหนังภาคแรกหายไปจากเดิมค่อนข้างเยอะค่ะสำหรับใครนะคะที่ไปดูชาแซม 2 กันมาแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้หน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยเข้ามาดูช่องเรา ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ เราไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ